ครับ เดี๋ยวมาเจอรังผึ้งครับผึ้งหลวงครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับ น้ำดำนี่ครับอยู่ต้นขนุนป่าครับ ต้นใหญ่เลยครับนี่ โอ้ถ้าขึ้นนี่มันถ้อย20ลูกคุณบ่ นี่ นี่ครับ ถ้อยผมมี10ลูกครับพี่บ่ถึงดอกครับ จะได้อีก15 16ลูกแล้วครับถ้อยครับ นี่ครับนี่ ดำๆนี่ครับนี่ ไปครับ